โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันนะครับวันนี้ผมพงษ์จะไป AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมถังซา สาม ดี เช่นเคยเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาทำการเปิดในส่วนของกาชาวงล้อนะครับเพื่อหา skin ในส่วนของปีปีตงเนี่ยนะครับเป็น skin ระดับ SP นะครับตัวแรกของเซิร์ฟเวอร์ไทยเลยนะครับก็คือ skin นี้เนาะก็ปัจจุบันเนี่ยผมเปิดไปทั้งหมดเนี่ยสามสิบ ครั้งแล้วนะครับในวิดีโอนี้เนี่ยพอดีในวันก่อนเนี่ยผมไม่ได้เปิดกาชาไปใช่ไหมก็เลยร่วมยอดในวิดีโอนี้เลยนะครับทั้งหมดเนี่ยยี่สิบ ครั้งนะครับเพราะว่าในส่วนตัวของเหรียญตรงนี้เนี่ยนะครับไอตัวเหรียญคริสตัลเนี่ยนะครับนะผมมีอยู่ประมาณอ่า หนึ่งพัน ใช่ไหมมันเปิดได้ ยี่สิบ ครั้งนะครับเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยเรามาดูแล้วกันนะครับว่าเราเนี่ยจะเกลือหรือเปล่าครับโอเคก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเนาะผมขอแนะนำนะครับบริษัท PowerPay เป็นบริษัทเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับแล้วก็บริษัทเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาด้วยกันแล้วทั้งหมดหกปีนะครับแล้วก็บริษัทเขารับเติมในส่วนของเกมทาง สาม ดี และอีกหลากหลายเกมเลยสามารถเข้าไปดูที่เพจได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะแล้วก็บริษัทเขาเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดตรา สิบโมงเช้าจนถึงตีสองครึ่งนะครับโอเคมาอ่าต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าอันนี้คือข้อสังเกตอันดับแรกเลยนะครับข้อสังเกตเนี่ยถ้าเรากดสุ่มแบบว่า สิบ ครั้งหรือว่า หนึ่ง ครั้งก็ตามนะครับถ้าในส่วนของค่าโชคเราเนี่ยมันเป็น สามสิบ ใช่ไหมแล้วมันเด้งจาก สามสิบ เป็น สี่สิบ เนี่ยอันนี้คือไม่ต้องลุ้นเลยนะครับว่าจะได้ skin หรือไม่ได้ก็คือไม่ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วมันเด้งขึ้นจากค่าโชคเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีแดงอ่ะผมจำไม่ได้ว่ามันเขียนว่าได้ skin แล้วหรือว่าครอบครอง skin แล้วหรืออะไรนะแต่มันจะเปลี่ยนตัวหนังสือเนี่ยเป็นสีแดงนะครับอันนี้คือให้รู้เลยว่าเราได้ skin แน่นอนอันนี้คือการดู spoil เลยนะว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะครับหลักๆแล้วอันนี้คือวิธีดูเนาะโอเคก็เดี๋ยวเรากดแบบสิบครั้งเลยแล้วกันนะส่วนตัวผมว่ากดแบบสิบครั้งเนี่ยคุ้มกว่ากดแบบทีละครั้งปึ๊บอ่าอันนี้เห็นไหมจากค่าโชคสามสิบเนี่ยเป็นสี่สิบครับเฮ้ยแต่ดีว่ะได้กระดูกอ่าระดับ เอส เอส อาร์ นะครับส่วนอกหายากมากนะครับแต่ว่าแม่งตกดอกไม้รัวๆเลยว่ะอ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ตกดอกไม้ระดับสาม แปดชิ้นครับดอกไม้ ห้าพัน ปีหนึ่งชิ้นแล้วก็กระดูกวิญญาณส่วนอกเนี่ยนะครับระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยหนึ่งชิ้นนะแล้วก็แบบเลือกได้นะครับว่าจะเป็นสาย support หรือว่าสายตีหมู่นะก็เลยรู้สึกว่าครั้งนี้ถือว่าไม่ได้เกลือแต่ว่ามันตกไอ้ดอกไม้นี่เยอะไปเพราะว่าครั้งก่อนๆเนี่ยนะครับสามสิบครั้งแรกเนี่ยมันจะตกไอ้เนี่ยอ่าสิบครั้งเนี่ยมันจะตกแค่สองครั้งเองนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างดีนะแต่คราวนี้เนี่ยแม่งแย่ไปนะครับแม่งตกอันนี้แปดรอบเลยนะปกติเนี่ยมันจะตกไอตัว หนึ่งหมื่น ปีนะครับ ห้าพัน ปีแล้วก็ใบกาชาไงแต่มันแบบจะหมดแล้วไงตอนนี้เนี่ยไอเนี่ยเหลือแค่สองอันเนี่ย หนึ่งหมื่น ปีเหลือสองอันใช่ไหมอ่า ห้าหมื่น ปีเนี่ยนะวงแหวน ห้าหมื่น ปียังไม่เคยตกเลยแล้วก็ดอกไม้ ห้าพัน ปีเนี่ยได้เรื่อยๆนะโอเคเดี๋ยวขอกดอีกสิบครั้งเลยแล้วกันนะหลับตาแล้วกันนะครับได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกัน เออไม่ได้ครับอย่างนี้คือไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันไม่ได้แบบค่ามันยังเขียนว่าเป็นค่าโชคดีเหมือนเดิมไงโอ้โหแบบอย่างเซ็งอ่ะมันต้องเปลี่ยนจากค่าโชคดีเป็นอย่างอื่นนะครับเออมันต้องเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือสีแดงอ่ะอันนี้คือไม่ต้องลุ้นแล้วไม่ได้แม่งเกลือโอ้โหแบบ เฮ้ยแต่ก็ได้วงแหวน ห้าหมื่น ปีมาอยู่นี่ครับก็ไม่เป็นไรแล้วกันก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเหลืออีกตั้งสี่วันนะผมรู้สึกว่าน่าจะทันอยู่ดีแหละนะครับคิดว่าน่าจะทันแหละนะครับเพราะว่ามันสามารถซื้อย้อนหลังได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องไม่ต้องกลัวนะว่าเราจะไม่สามารถซื้อตัวนี้นะครับนี่ ไม่ใครที่แบบเฮ้ยไม่มีเพชรในส่วนตัวของการซื้อไอ้ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เนี่ยนะครับเราไม่ต้องไปซีเรียสนะว่าเอ้ยเราจะซื้อทันหรือไม่ทันยังไงนะครับเราสามารถย้อนกลับมาซื้ออันของเก่าๆเนี่ยจากวันก่อนๆของเราได้นะครับไม่ต้องตกใจนะแม้รวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเราอาจจะซื้อพลาดวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถมาซื้อวันเดียวเนี่ยสองครั้งได้นะเออแต่ว่าถ้าปกติเนี่ยเราจะสามารถซื้อได้วันละครั้งใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับก็ไม่ต้องกลัวครับในส่วนของกิจกรรมนี้เนี่ยถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเก็บเพชรไปเรื่อยๆเนี่ยน่าจะทันอยู่นะคิดว่านะครับโอเคก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยก็ถือว่าเกลือแล้วกันนะครับเปิดไปประมาณห้าสิบครั้งแล้วยังไม่ได้อะไรเลยนะครับโอเคก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบนะก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ